เพื่อนๆวันนี้นำธนบัตรในสมัย ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาให้ชมกันนะครับ ฉบับนี้มีรายละเอียด มากมายนะครับ เป็นฉบับที่ เป็นทางการก็เป็นธนบัตรแบบที่ 16 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงผินพระพักตร์ ตรงนะครับ ทรงฉลองพระองค์ครุย มหาจักรี บรมราชวงศ์ จุดต่อไปเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ ด้านซ้ายมือนะครับ เริ่มกันที่ หมวด ตัวเลขนะครับ9ทธง8391966ครับ เลื่อยลงมาก็จะเป็นลายน้ำครับที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวคงจะต้องใช้แสง ส่องผ่านดูนะครับว่า มี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับในนั้น เอาละครับเพื่อนๆมาดูลายน้ำกันนะครับ นี่คือลายน้ำที่ อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับ ภาพบนธนบัตร นะครับแล้วก็มี ตัวเลขไทยกำกับไว้นะครับ20อยู่ด้านใน อันนี้คือลายน้ำที่เราสามารถจะ มองเห็นได้นะครับโดยการ ผ่านแสง ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไป ก็คือด้านล่างที่ลงมานี้นะครับ เป็นเหมือนดอกไม้ แต่ในดอกไม้นั้นมี รายละเอียดอยู่ข้างในนะครับ เราจะต้องมองไล่แสง นี่นะครับเพื่อนๆถ้ามองไล่แสงเราจะเห็นเป็นตัวเลขสากลนะครับ นี่นะเป็นตัวเลขสากล20นะครับก็คือ20อยู่ด้านในเป็นลายเฉียง จากตรงที่อยู่ติดกันนั้นนะครับที่มี ลายเป็น สี่เหลี่ยม ข้าวหลามตัดเนี่ยนะครับแต่จะมีเส้นรอบๆเส้นเล็กๆนะครับตัวนี้จะ เป็นตัวเลข 20 ระบุไว้นะครับ เป็นตัวเลขเล็กๆ ครับต่อไปเราไปดู กันที่ตรงกลางนะครับไปเริ่มกันที่ตรงกลาง ตรงกลาง เรามาดูกันที่ ตรงกลางนะครับเรามาดูกันที่พระครุฑผ่า ครับไปที่ตรงกลางนะครับ ไปเริ่มกันที่ พระครุฑผ่า พระครุฑผ่าเนี่ยเป็น ตรา ของ ประเทศไทยนะครับพระครุฑพระ เพราะนั้นเราจะเห็น พระครุฑตราพระครุฑเนี่ยตามสถานที่ราชการ และก็ในธนบัตร อันนี้เรามาดูรายละเอียดของ พระครุฑผ่ากันนะครับ ก็จะเห็นมีลวดลายนะครับ เป็นสีอ่อนสีเข้มสลับกันไปนะครับ ปีกก็มีชั้นในเป็นสีอ่อนชั้นนอกเป็นสีเข้ม อยู่ใน ท่า คล้ายขัดสมาธิครับ แล้วก็ กางปีกมองตรง นี่พระคุณ เลื่อยลงมาก็จะเป็น ตัวอักษรระบุนะครับรัฐบาลไทย ธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แล้วก็ลงมาก็จะเป็น เลขไทยนะครับ แบ่งโทนสีเป็นสีอ่อนสีเข้ม อยู่ในลวดลายข้าวหลามตัด มีตรงกลางเป็น ดอกประจำยามนะครับตรงกลางเราจะเห็นอยู่4จุดนะครับ เลข2จะมี2จุด ซ้ายขวา เลข0ก็จะมี2จุด เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย โดยที่จะมีลายเซ็น กำกับไว้ ด้านบนนู้นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ช่อดอกไม้ที่เป็นลายไทยนะครับ อยู่ในสีเขียวเข้ม ซึ่งเป็นสีหลักของ ธนบัตร 20 บาท ไปจุดต่อไปครับ มากันที่ ขวามือสุด นะครับเป็นตัวเลข2สี ข้างบนเป็นสีส้ม ข้างล่างเป็นสีเข้มนะครับ ก็คือเลขสากล 20 โดยมี อักษรไทยกำกับไว้อีกนะครับว่า 20 บาท แล้วก็มี ภาพหลังเป็นสีอ่อนๆนะครับสีเขียวอ่อนๆ เราลงมาล่างสุดก็จะเป็นเลขหมวดที่เป็นเลขสากลนะครับ 9K8391966 ครับและนี่ก็คือด้านหน้าของธนบัตร ต่อไปไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังมาเริ่มกันที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สมัยทรงพระเยาว์นี่ครับ ดูท่านอยู่ ในท่าที่สบายนะครับ สบายๆผิงพระพักตร์ตรงมา แล้วก็เป็นขยับมาทางด้านขวามือก็จะเป็นพระประมาภิไธยย่อนะครับ ต่อไปเราไปเริ่มที่ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือด้านบนก็เป็นพระบิดานะครับทรง อุ้ม ในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่นะครับ แล้วเลื่อยลงมาก็จะเป็น สมเด็จย่าแล้วก็พระพี่นาง แล้วก็ พี่ของท่านนะครับรัชกาลที่ 8 แล้วก็มีภาพที่ทรงกำลัง สนุกสนานกับการเล่นอยู่ ก็เป็นภาพ รวมเหมือนลักษณะเป็นครอบครัว เรามาดูทางด้านขวามือนะครับ ขวามือก็จะ มี เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งนะ ตรงนั้นแล้วก็มีเลื่อยลงมาก็จะเป็น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงนั่งพิง ที่นั่งอยู่จาก ในท่าที่ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็จะมี กระต่าย กระต่ายหมายถึง ปี ที่ท่านประสูติครับปีเถาะ เนี่ยภาพรวมทั้ง ธนบัตรด้านหลังนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะ ก็จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับของธนบัตร แล้วก็จะมี อักษรที่ระบุไว้นะครับ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ถึง 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ครับและนี่คือรายละเอียดที่เอามาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ